สวัสดีค่ะ เราพบกันอีกแล้วนะคะ จากทีมงานปากช่องแลนด์ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 77 แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปชมที่ดินสวยๆกันอีกแปลงหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับทำรีสอร์ททำบ้านพักต่างอากาศ หรือจัดสรรที่ดินขายนะคะ เราขอแนะนำที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมที่ดินแปลงนี้กันเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะเขามีเนื้อที่ 37 ไร่ 2 งาน 45 ตารางวานะคะ เอกสารสิทธิ์เนี่ยเขาจะเป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ เปิดขายอยู่ที่ราคาไร่ละ 5 ล้านบาทนะคะ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านหลังของที่ดินแปลงนี้ เขาจะติดคลองน้ำยาว 280 เมตรค่ะ ไฮไลท์ของเขาก็คือน้ำเนี่ยเขาได้ซ้อหินเข้าไปข้างในและทำให้หินน่ะเป็นโพรงดูสวยงามเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ด้านหน้าที่ดินแปลงนี้นะคะ เขาจะติดถนนลาดยาง ยาว 175 เมตรค่ะ และสูงจากน้ำทะเลนะคะ 360 เมตรค่ะ ด้านหลังที่เป็นคลองน้ำนะคะ ถ้าเราตกแต่งหรือเรียงหินน่ะให้สวยงามเนี่ย ก็จะดูเป็นธรรมชาติ และถือว่าเป็นแปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่งเลยนะคะ รูปภาพนี้ก็เป็นรูปภาพโฉนดที่ดินของแปลงนี้นะคะ 37 ไร่ 2 งาน 45 ตารางวาค่ะ อันนี้เป็นภาพจากมุมสูงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของที่ดินแปลงนี้ เราสามารถที่จะนำไปตรวจสอบกับสำนักงานที่ดินได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพมุมสูงกันเลยนะคะ จะเห็นว่าเขาจะมีต้นไม้เนี่ยอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากลงพื้นที่นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่คุณชาติ 0657879545 หรือ 0813933585 ค่ะ หรืออาจจะแอด ID Line นะคะ dkaoyai ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานปากช่องแลนด์นะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชม EP ใหม่ๆนะคะ ทางทีมงานปากช่องแลนด์ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ